หวานฉ่ำบอกเลย
โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Bas Babar กันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมอยากจะถามว่าทุกคนเคยกินไก่ทอดกันหรือเปล่าครับ <laughs> มันก็น่าจะเคยกินกันทุกคนแหละเนาะและไก่ทอดของแต่ละร้านหรือว่าในแต่ละเจ้านะครับมันก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไปใช่ไหมครับคุณผู้ชมแล้วแต่ว่าร้านไหนจะมีสูตรแบบไหนนะครับการหมักประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนและต้องบอกเลยนะทุกคนว่าแบรนด์ไก่ทอดนี่ก็คือแบบมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ในห้างนะครับที่เป็นแบรนด์ KFC McDonald's นะครับก็มีไก่ทอด Burger King ก็มีนะ Texas Chicken นะครับแล้วก็แบรนด์เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่อยู่ในห้างของเรานะทุกคนแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือแบรนด์ข้างทางนะครับอันนี้ผมเห็นเยอะมากก็คือไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคนผมว่ามันน่าจะมีทุกจังหวัดนะเอาจริงผมไปจังหวัดไหนก็คือมันมีหมดนะแล้วก็ไก่ทอดลุงโน่นลุงนี่นะครับป้าจ่อมป้าเจ้าป้าแจ๋งนะครับทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่ามีไหมนะแต่แบบว่าไก่ทอดข้างทางนี่แบรนด์คือเยอะมากๆนะครับที่ผมแบบว่าเคยเห็นนะและวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาทำไก่ทอดในห้าง vs ไก่ทอดข้างทางนะครับหรือว่าเป็นร้านทั่วไปนะครับที่เราเห็นได้ทุกที่นะครับทุกซอย <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะมาสั่งไก่ทอดในห้างกันก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะสั่งเป็นของเจ้าดังเจ้าหนึ่งเลยนะครับที่เป็นตัวแทนของในห้างนะทุกคนนั่นก็คือ KFC นั่นเอง ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักแล้วก็เคยกินแน่นอนเว้ยทุกคนผมจะสั่งเป็นอันนี้ละกันเป็นแบบว่าอาราคาเป็นแยกชิ้นนะครับอันนี้กินส่วนตัวละกันวิงแซบอันหนึ่งนะทุกคนบอกเลยว่าวิงแซบ ของ KFC คือ number one โอเคครับนี่สั่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอกันนะทุกคนและที่ระหว่างรอไก่จากในห้างมาส่งนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปซื้อไก่ของไก่ทอดข้างทางนะทุกคนที่อยู่แบบว่าใกล้ๆหอผมนี่แหละเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนไก่ทอดมาครบกันแล้วนะครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ไก่ทอดก็มาส่งเรียบร้อยกันแล้วนะครับต้องบอกว่าตอนนี้คือไม่มีแสงทุกคนผมก็เลยมาเปิดไฟเมื่อกี้อันนี้นะครับจะเป็นฝั่งไก่ทอดในห้างนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นฝั่งไก่ทอดข้างทางนะทุกคนนี่ครับผมจะให้ใส่ถุงมาอย่างนี้เลยที่ทุกคนเห็นทั่วไปเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับจะเป็นฝั่งของในห้างนะครับนี่ไก่ทอดที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ KFC ทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของไก่ทอดข้างทางกันก่อนนะทุกคนในเรื่องของราคานะครับอันนี้ผมจะซื้อมาเป็นชิ้นนะทุกคนเพราะว่าชิ้นใหญ่ของมันนะ35 บาทมันหมดนะครับอันนี้จะเป็นชิ้นละ15 บาทนะครับจะเป็นเนื้อน่องนะทุกคนแล้วก็อันนี้ที่ผมกินประจำเลยนะ2อันก็คือจะเป็นปีกนะครับอันละ15 บาทเท่านั้นนะโคตรน่ากินมากได้2ชิ้นนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนปีกอะปีกติดกับโคนปีกหรือเปล่า <laughs> ผมเรียกไม่ถูกก็ต้องขอโทษนะทุกคนนี่ครับแล้วก็เนื้อน่องนี่ครับ2ชิ้นชิ้นละ15 บาทนะครับเป็น30 บาทนะครับทุกคนแล้วก็ให้น้ำจิ้มมาด้วยครับนี่น้ำจิ้มไก่เดี๋ยวมาดูฝั่งไก่ทอดของในห้างกันบ้างนะครับ KFC อันนี้ผมจะสั่งเป็นไก่วิงแซบมาด้วยนะ อันนี้กินต่างหากนะทุกคนที่มาเปรียบเทียบก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ไก่วิงแซบตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 49 บาทนะครับถ้าจะเอาเฉพาะไก่ทอดอันเดียวเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นชิ้นแบบไหนนะครับนี่นะครับทุกคนไก่ทอดของ KFC นะครับชิ้นก็จะประมาณนี้นะครับของมากบอกเลยโคตรอยากกินถ้าใครดูตอนกลางคืนบอกเลยว่าหิวแน่นอน <laughs> ก็จะมีซอสมาให้ด้วยนะครับให้มา 4 อันซอสมะเขือพริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับทุกคนก่อนที่จะไปกินไก่ในห้าง vs ไก่ข้างทางนะครับผมขอแบบว่ากินพระเอกของเราก่อนแล้วกันนะครับไก่วิงแซ่บของเรา หวานฉ่ำบอกเลย อร่อยอร่อยมาก ดูผง แล้วก็หนังกรอบทุกคน ก่อนที่จะไปกินกันนะครับคุณผู้ชม แป๊บซี่กันก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม vs กันเลยนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นฝั่งไก่ของในห้างนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นฝั่งไก่ของแบบข้างทางนะทุกคนสีแตกต่างกันชัดเจนทุกคนอันนี้จะทอดแบบน่าจะเป็นน้ำมันเก่านะผมว่านี่หรือว่าทอดนานหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นแบบของในห้างนะครับสีแบบน่ากินมากเดี๋ยวเรามาเริ่มของอันนี้กันก่อนนะครับร้านประจุมปะแจ้วนี่แหละนี่ทุกคนอันนี้ผมจะกินเป็นน่องนะก่อนอื่นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มในส่วนของที่อร่อยที่สุดนะครับก็คือหนัง เดี๋ยวขออีกคำเดี๋ยวขออีกคำ เดี๋ยวไปกินส่วนของเนื้อกันบ้างนะครับเนื้อของแบบว่าน่องแบบโคตรนุ่มนะ เนื้อมันจะออกรสชาติแบบปรุงๆมานิดนึงนะทุกคนมันจะออกแบบว่าเค็มๆเค็มนำนะ จัดชุดใหญ่ โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองกินของในห้างกันบ้างนะทุกคนนี่ยังแบบว่ากรอบๆอยู่เลยอันดับแรกต้องไปที่หนังก่อนนะครับอุ้ยกรอบมากทุกคนนี่คือหนังกรอบๆนะทุกคน คือรสชาติหนังนะครับมันจะมีเหมือนกลิ่นเครื่องเทศด้วยนะครับทุกคนก็คือเหมือนจะเป็นกลิ่นพริกไทยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับจะมาลองชิมเนื้อกันบ้างซึ่งเนื้ออกนะทุกคนมันไม่นุ่มเท่าน่องนะนี่เนื้ออกนะปกติเนื้ออกมันจะเป็นแบบว่าไม่ค่อยนิ่มมากนะครับเป็นเฝืดๆ จากนี้คือนุ่มเลยอะแล้วในตัวเนื้อนะครับมันจะมีกลิ่นหมักของเครื่องเทศนะครับเหมือนกับตัวหนังเลยเดี๋ยวขอกินแบบว่าหนังอีกทีแล้วกันหนังแบบจัดชุดใหญ่ นี่ทุกคน คือ อร่อยมากทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลองในส่วนของปีกไก่นะครับ The best เลยทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะขอฉีกกินนะครับ ปีก ส่วนที่แบบว่าเขามาทำไก่ทอดเกาหลีอ่ะ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรากินทั้งสองเจ้าไปแล้วนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับเป็นส่วนของในห้างแล้วทุกคนเลยแค่นี้ <laughs> อันนี้จะเป็นส่วนของร้านข้างทางทั่วไปนะครับหรือว่าร้านทั่วไปนะทุกคนป้าจุ๋มป้าแจ่วอะไรประมาณนี้ทุกคนนี่นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของรสชาตินะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ใครเลยนะครับว่าใครจะชอบแบบไหนคนนู้นคนนี้จะชอบแบบไหนนะครับคนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะทุกคนถ้าใครชอบแบบว่าเครื่องเทศจัดจ้านนะครับก็จะของตัวนี้นะครับในห้างนะครับถ้าใครแบบว่าชอบแบบคุ้มค่าราคาถูกแต่ก็รสชาติโอเคเลยนะเอาจริงก็จะเป็นของร้านข้างทางทั่วไปนะครับผมป้าจุ๋มป้าแจ้วนะครับทุกคนรสชาติถือว่าไม่แพ้นะเอาจริงไม่เลวนะแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมนะทุกคนคือผมกินอันนี้บ่อยกว่าตัวนี้นะเอาจริงเพราะว่ามันคุ้มค่าแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับรสชาติก็คือแบบอร่อยเหมือนกันนะทุกคนในเรื่องของราคาทุกคนความคุ้มค่านะครับตัวนี้ผมให้ยกไปเลยนะครับความคุ้มค่าชิ้นละ15 บาทเองนี่2ชิ้น30 บาทนะครับคือแบบอิ่มมากนะทุกคนเอาจริงอันนี้นะครับ1ชิ้นนะครับ49 บาทอันนี้จะเป็นส่วนของไก่กรอบนะทุกคนใน KFC นี่ทุกคนอันนี้จะเป็น49 บาทนะครับในเรื่องของความคุ้มค่าคือต้องยกให้ของร้านข้างทางทั่วไปนะครับคุณผู้ชมครับผมและสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องนี้มันก็แล้วแต่ใครจะพิจารณานะทุกคนแล้วแต่ใครเลยนะครับว่าจะชอบรสชาติแบบไหนนะครับผมความคุ้มค่าหรือว่าความอร่อยแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปกันนะครับเดี๋ยวผมขอกินแบบ วิงแซบยั่วทุกคนหน่อยละกันใครแบบว่าเป็นสาวกวิงแซบบอกเลยว่ามีน้ำลายหกตามนะครับนี่วิงแซบ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไก่ทอดในห้าง vs ไก่ทอดข้างทางนะครับทุกคนหรือว่าไก่ทอดร้านทั่วไปนะครับก็มีเท่านี้นะครับทุกคนและถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับน้องๆคนไหนชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่ง เจอกันคลิปต่อไป